จากกันด้วยประโยคที่ว่าไม่มีอะไรถาวรเท่ากับการเปลี่ยนแปลงนะฮะเช่นเดียวกับสุขภาพทางเพศนะครับต้องย่อมที่จะมีลดมีเพิ่ม นะฮะเป็นธรรมดาและสุดท้ายอาจจะ หมดความรู้สึกทางด้านนี้ไปเลยก็ได้สำหรับบางคนอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องไปกังวล
ค่ะ แต่ตัวเราเองก็ควรจะต้องรู้ให้ทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะและอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้อย่างไรเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะสำคัญมากกว่าคำว่าถาวรนะคะ
จริงๆรายการเรานี่บางทีไม่ชัดเจนนะฮะมันจะกึ่งแนวเซ็กหรือแนวธรรมะ <laughs> ผมเองก็ยังสับสนอยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเช่นเคยกับชูรักชูรสสวัสดีครับ